สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้ผมยืนอยู่บนถนนสายเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับครับวันนี้ผมอยากจะพาพี่น้องท่าน มาที่โครงการขยายถนนทางเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีอีกครั้งนะครับถึงซึ่งผมอยากจะพาไปดูจุดใหญ่ๆทั้งหมดประมาณสี่จุดนะครับจุดที่หนึ่งก็คือตรงบริเวณคลองชัยนาทป่าสักนะครับ จุดที่สองก็คือบริเวณสี่แยกโพเก้าต้นนะครับ จุดที่สามก็คือบริเวณสี่แยกบ่อเงินนะครับ จุดที่สี่ก็คือบริเวณสามแยกสนามชัยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จุดสุดท้ายของแลนด์มาร์คจุดสุดท้ายของโครงการขยายถนนทางเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีครับคือสามแยกสนามชัยนะครับตรงนั้นเดี๋ยวเราไปดูทั้งสี่จุด พร้อมๆกันนะครับเริ่มจากจุดแรกก่อนนะครับที่คลองชลประทานชัยนาทป่าสักครับผม ตรงจุดนี้วิ่งไปอำเภอท่าวุ้งนะครับเห็นไหมครับว่าสะพานเนี่ยเขาได้มีการเริ่มสร้างกันอีกครั้งแล้วนะครับเริ่มทำคลองดาดและเดี๋ยวจะมีการวางคานนะครับคานนะครับ เริ่มต้นอีกครั้งแล้วหลังจากน้ำลดลงไปนะครับเมื่อก่อนน้ำมาขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะครับตอนนี้วางคานแล้วนะครับเดี๋ยวงานฐานรากนะครับเห็นไหมครับ น้ำลดลงไปเยอะแล้ว นะก็มีการถมดินแล้วก็ทำตัว cofferdam ขึ้นมานะครับทำเป็นแพลตฟอร์มนะครับ เพื่อที่จะทำตัวฐานรากตัวใหม่นะครับเป็นเสาเข็มเจาะนะครับ แล้วก็ ทำ dowel ขึ้นไปแล้วนะครับเตรียมเตรียมเตรียมต่อเสาขึ้นมาให้สูงเหมือนเดิมแล้วก็ ทำคานเป็น cross beam อีกครั้งนะครับตอนนี้ สถานการณ์แม่น้ำชัยนาทป่าสักนี่นะฮะลดลงไปมากเลยนะครับ ทำให้งานตามงานได้ตามปกติแล้วนะครับ ตอนนี้ทำงานได้ตามปกติแล้วนะครับ โอเคครับพี่ๆผมมาจุดที่สองครับก็คือสี่แยกโพเก้าต้นนะครับสี่แยกที่รถติดพอสมควรอยู่นะครับเรียกว่า ติดมากๆเลยดีกว่าโอเคครับไปดูกันนะครับว่าเป็นไงบ้างครับตลาดไปได้เยอะเลยนะครับ อีกนิดเดียวก็จะข้ามได้แล้วนะ ตอนนี้เป็นสะพานข้ามคลองตรงสี่แยกโพเก้าต้นนะครับ ไปดูตอนนี้ก็ทำเป็น roundabout ชั่วคราวนะครับสำหรับงานถนนที่มันจะต้องมีการ divert ต่างๆนะครับคือสี่แยกโพเก้าต้นนะครับเห็นไหมครับ วุ่นวายมากๆมีประเป็ดตั้งเต็มไปหมดตรงนี้มาจากจังหวัดลพบุรีนะครับวิ่งไปอำเภอบ้านแพรกนะครับฮะตรงนี้เป็น roundabout นะครับตรงนี้เป็น roundabout จังหวัดลพบุรีครับตรงนี้ยูเทิร์นไปแล้วก็ไปทางโน้นก็จะเป็นโรบินสันนะครับนะครับตรงนี้เป็น ถนนที่เป็น roundabout ชั่วคราวนะครับ เนี่ยเป็น roundabout ชั่วคราว ทุกครั้งครับ รถในวงเวียนคนไปก่อนนะครับ เป็นส่วนของสะพานข้ามแม่น้ำเอ่อลพบุรีนะครับ ตรงส่วนด้านบนเป็น balance cantilever bridge นะครับ ด้านล่างจะเป็นส่วนของงานกรมทางหลวงนะครับ ขึ้นอยู่นะครับ เตรียมตัวเทคอนกรีตเหมือนกันนะครับสองสองฝั่งตรงนี้เป็นบริเวณแม่น้ำลพบุรีจุดที่หนึ่งนะครับ บริเวณใกล้ๆกับแยกโพธิ์ต้น นะครับ เหล็กขึ้นมาแล้วนะครับ ทีมงานเตรียมรื้อ form trailer อีกตัวนะครับ ที่จะไปเริ่มอีกหัว pier หนึ่งที่ บี ซี สาม นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณ สี่แยกบ่อเงินนะครับ ตรงนี้เป็นทางข้ามแยกบ่อเงินนะครับ ตรงนี้เป็นสี่แยกบ่อเงินนะครับ ทางข้าม สะพานตรงนี้เนี่ยเกือบเสร็จแล้วครับ ไปดูใกล้ๆนิดนึงนะฮะ งานคึกคักมากๆเลยนะครับ มีคนหลายคนมากๆ แล้วก็ทางขึ้นเกือบเสร็จแล้ว อีกฝั่งหนึ่งก็เกือบเสร็จแล้วนะครับ ที่ฝั่งนะครับ ตรงทางขึ้นเนี่ยเสร็จแล้ว เหลือตรงตัว transition ตัว approach slab ยังไม่ได้ทำนะครับ เพื่อจะลิงก์ต่อกับถนนเส้นเดิมนะครับ อีกนิดเดียวก็จะเชื่อมกันแล้วนะครับ นี้เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างตัวสะพานนะครับ กับถนนเพื่อขึ้นไปที่ สะพานข้ามแยกบ่อเงินนะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณ สะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีจุดที่สองครับจะเห็นว่าตัวเบียร์ balance cantilever เนี่ยเป็นสีส้มนะครับถนนที่จะขึ้น ramp เนี่ยได้มีการเริ่มต้นแล้วก็งานวางคานก็วางแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาดู ตรงนี้เป็น balance cantilever สีส้ม ซึ่งเป็นของ บี ซี สอง นะครับ วางคานวางแล้วนะครับ งานของตัว บี ซี สอง ที่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีจุดที่สองเนี่ยวางไปแล้วนะครับสักอาทิตย์แล้วผมไม่ได้ถ่ายมาเพราะผมยุ่งเกี่ยวกับงานประกอบ form trailer นะครับ ตรงฝั่งนี้วางสอง span นะครับ เสร็จแล้วนะครับ วางตัว plank slab girder นะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็น balance cantilever นะครับ ครับ บี ซี สอง ครับกริบเลยนะครับ ตรงส่วนด้านล่างวางคาน มีการต่อช่วงพาดสองช่วงเลยนะครับ วางไปแล้วนะครับสองช่วงพาดเลยนะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ตอนนี้กำลังลงเหล็กนะครับ มีการเอาหินคลุกมากองนั้นด้วยเตรียมตัวทำ grading ขึ้นถนนนะครับ ทำงาน balance อีกนิดนึงนะฮะเพราะว่าเขาไปได้เร็วจริงๆครับไป segment หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ยเหลือตัวสุดท้ายจบแล้วครับ ทั้งสองจุดเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่แม่น้ำลพบุรีนะครับ ถ้ามีโอกาสมาที่จังหวัดลพบุรีอย่าลืมมาชมสะพานข้ามแม่น้ำลพบุรี ที่เป็นแบบ balance cantilever และอีกระบบก็คือระบบคานพื้นใช้ plank slab girder วางและรวมถึงถนนและ roundabout ที่เราจะไปเป็นจุดสุดท้ายครับ ไปดู roundabout กันครับ roundabout ที่สามแยกสนามชัยเป็น roundabout ที่ดีมากๆ เดี๋ยวไปดูครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แยกสนามชัยครับ แยกสนามชัยเปิดใช้บริการแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จุดสุดท้ายของแลนด์มาร์ค จุดสุดท้ายของ โครงการขยายถนนทางเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีครับ คือสามแยกสนามชัยนะครับสามแยกสนามชัยเนี่ยเปลี่ยนจากสามแยกธรรมดามาเป็นสามแยกที่เป็น เปลี่ยนเป็น roundabout นะครับเปลี่ยนเป็น roundabout roundabout สามแยกสนามชัยนะครับ ซึ่งตอนนี้ได้เปิดใช้บริการไปบางส่วนนะครับ แต่ยังไม่ ยังไม่สมบูรณ์ยังไม่ครบวงจรนะครับ เพียงแต่ว่าเขาได้เริ่มเปิดใช้บางส่วนมาแล้วนะครับ กระบวนการฮาเล่ไปแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เริ่มใช้บางส่วน ซึ่งเราได้เห็นความสวยงาม ต่อหน้าเรานะครับเดี๋ยวพาไปดูครับ roundabout นะครับ ให้ทางให้รถในวงเวียนไปก่อนเสมอนะครับ ให้รถในวงเวียนไปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณแยกสนามชัยที่เป็น roundabout แห่งใหม่นะครับ แล้วก็ จริงๆในลพบุรีมี roundabout เยอะมากๆตั้งแต่วงเวียนพระนารายณ์ลงวงเวียนสระแก้วนะครับ หลายๆวงเวียนมากๆแต่วงเวียนที่เกี่ยวกับถนนทางหลวงนี่นะฮะก็คือที่สร้างใหม่ตรงนี้สามแยกสนามชัยครับ เมื่อก่อนผมเคยมามันจะเป็นแค่สามแยกธรรมดาตอนนี้เปลี่ยนเป็น roundabout แล้ว ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะครับ โอเคนี่ครับเห็นไหมครับรถวิ่งไปจากลพบุรีไปสิงห์บุรีครับตรงนี้ นี่มาจากสระบุรีครับวิ่งเข้ามาออกซ้ายมือไปสิงห์บุรีไปถนน หรือจะวิ่งขวาครับเข้าลพบุรีครับผมสวยงามครับตรงนี้ใหม่อีกจุดหนึ่งของจังหวัดลพบุรีก็คือสามแยกสนามชัยที่เป็น roundabout ตรงนี้ ผม ขอขอบคุณทีมงานที่ได้ร่วมออกแบบกรมทางหลวง อะและนายช่างโครงการทุกท่านผลักดันงานต่างๆ ให้เป็นไปอย่างดีเยี่ยมและ ตรงต่อเวลาครับ ผมดูงานก่อสร้างทั้งระบบเนี่ยโอ้โหการเร่งคนอัตราการ ก้าวหน้าของงานสูงมากเลยครับผมโอเคครับนี่ก็คือ การรายงานสถานการณ์ ความคืบหน้าของงานขยายถนนทางเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีครับ ซึ่งมันไม่ใช่งานของผม แต่ผมเป็น มีเดีย ผมเป็นสื่อ ผมเป็นผู้ผลิตสื่อ ผมต้องการทำสื่อที่เกี่ยวกับสิ่งที่ผมสนใจนะครับ ผมสนใจหลาย ๆ อย่าง แต่ผมสนใจในงานก่อสร้างเนี่ยเป็นหลักเพราะว่าผมทำอาชีพเป็นวิศวกรโยธานะครับ ก็เลยอยากนำเสนอ ถ้าผมอยู่ที่ไหน ถ้าผมมีโอกาสได้เห็นงานก่อสร้างที่ดี งานก่อสร้างที่ ทำให้ประเทศไทยเจริญก้าวหน้า ผมจะนำมาฝากอยู่เสมอๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศถ้าผมมีโอกาสไปต่างประเทศ ผมก็จะนำเสนอนะครับแต่ผมอยู่ในประเทศผมก็จะมีโอกาสผมก็จะนำเสนอสิ่งต่างๆในประเทศนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับ